ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปป้อนสอนป้อนอาหารนกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการชงอาหารกันก่อนนะครับ ก็ก่อนที่เราจะสอนชงอาหารลูกป้อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก็ก็นี่เป็นอาหารลูกป้อนนะครับ ของ Baby Bird เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นของ เคที่นะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นรูปให้ดูเหมือนกัน ก็อุปกรณ์ต่อไปนะครับ ก็จะมีเป็นไซลิง ที่แบบตัวเลขหายไปแล้ว ช้อนที่ไว้คน แล้วก็ถ้วยผสมอาหารไปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย วิธีการชงอาหารลูกป้อนนะครับ ก็ต้องใส่น้ำอุ่นตามปริมาณที่ต้องการนะครับ แล้วก็ ใส่อาหารลงลูกป้อนลงไปนะครับ ก็เหลวประมาณนี้นะครับ นี่เลย และเข้ากันแล้วนะครับ ให้เนื้อเป็นงี้ อ่า แล้วเราก็เอาไซลิงดูดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีป้อนกันเลยนะครับ ไป ในส่วนของการป้อนนะครับ ก็จะมีทิชชู่เพิ่มเข้ามาไว้เช็ดปากนะครับ ไว้เช็ดปาก ก็ป้อนธรรมดาก่อนนะครับ ก็วิธีป้อน ก็ให้เราหยิบไซลิงขึ้นมา จับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ ใส่ข้างปาก ก็ใส่ข้างปากนะครับ แล้วก็บีบไปเลย ค่อยๆบีบนะครับ ระวัง ค่อย แล้วก็ถ้าเราแบบเราจะฝึก ถ้าเราอยากจะฝึก call back นะครับ ก็ให้เราวางไว้บนคอนนะครับ แล้วเราก็นี่เรียกมา มาเร็วกล้วยหอมน่ะ เห็นไหมกระโดดมา นี่นะครับ มาเร็ว อุ้ยอุ้ยลืมไปเร็วเร็ว เฮ้ยนะ
นี่นะครับมาเร็ว อุ้ยอุ้ย
ไป ไปก่อน ก็นี่นะครับจะเป็นการแบบ call back นะครับ การ call back ก็คือนี่ชูนิ้วขึ้นมา แล้วก็เรียกนะครับกล้วยหอมกล้วยหอม <laughs> กระโดดเบาๆแล้วนะครับ แล้วก็ป้อนอาหารไปนะครับ ป้อนลงไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ข้างล่างนี้เลย ก็ใครอยากจะถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ทิชู